สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คุณเคยสงสัยไหมว่า โลกกำลังถูกกำหนดใหม่โดยใคร จีน อินเดีย รัสเซีย กำลังสร้างขั้วอำนาจใหม่ ขณะที่สหรัฐ ญี่ปุ่น วาดเส้นแดงท้าทาย แล้วประเทศเล็กๆอย่างไทยจะเอาตัวรอดได้อย่างไร เราจะพาคุณเจาะลึกเกมการเมืองระหว่างประเทศ ผ่านสงครามตัวแทน ไต้หวัน เส้นแดงเอเชีย และอนาคตของอาเซียน เรื่องราวที่ฟังแล้ว คุณจะไม่มองโลกเหมือนเดิมอีกต่อไป
สามขั้วมหาอำนาจ จีน อินเดีย รัสเซีย กำหนดยุทธศาสตร์ใหม่โลก คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมโลกใบนี้ถึงเริ่มถูกแบ่งออกเป็นขั้วอำนาจที่ค่อยๆชัดเจนขึ้นทุกวัน ถ้าสหรัฐเคยเป็นผู้เล่นหลักในศตวรรษที่ผ่านมา วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือการลุกขึ้นมาของสามมหาอำนาจใหม่ ได้แก่ จีน อินเดีย และรัสเซีย เสียงคำถามดังขึ้นในเวทีโลกว่า นี่คือการก่อร่างสร้างพันธมิตรใหม่ ที่จะท้าทายระเบียบโลกตะวันตกหรือไม่ ทิสจุม จุดเริ่มต้นของการจับมือกัน หลังสงครามเย็น โลกเหมือนจะเข้าสู่ยุคเสรีนิยม ภายใต้การนำของสหรัฐ แต่แล้วความจริงกลับไม่ง่ายอย่างนั้น จีนก้าวขึ้นมาเป็นเศรษฐกิจอันดับสองของโลก รัสเซียพลิกฟื้นกองทัพและพลังงาน อินเดียกลายเป็นยักษ์ใหญ่แห่งเอเชียใต้ที่มีประชากรมากที่สุดในโลก สามประเทศนี้มีจุดร่วมที่สำคัญคือ พวกเขาไม่ยอมรับการผูกขาดของตะวันตก และเชื่อว่าโลกควรมีหลายขั้วอำนาจ กำแพงอำนาจทหาร สิ่งที่ทำให้สามประเทศนี้น่าจับตามองไม่ใช่แค่เศรษฐกิจ แต่คือกองทัพและเทคโนโลยีทางการทหาร จีนสร้างกองทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลก พัฒนาอาวุธไฮเทค ฐานขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง และระบบ AI ในการรบ รัสเซียแม้ถูกคว่ำบาตรแต่ยังคงเป็นผู้นำด้านอาวุธนิวเคลียร์ และประสบการณ์จริงจากสงครามยูเครน อินเดียกลายเป็นผู้เล่นที่ผสมผสานทั้งความเป็นประชาธิปไตย และกำลังทหารที่เติบโตไม่หยุด เมื่อสามประเทศนี้เริ่มแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและฝึกซ้อมร่วมกัน มันไม่ใช่แค่ความร่วมมือธรรมดาครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณถึงโลกว่า พวกเราพร้อมจะปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง ผลกระทบต่อดุลอำนาจโลก ลองจินตนาการตามนะครับ ถ้าสหรัฐเคยเดินหมากได้อย่างเสรี วันนี้ทุกการก้าวต้องมองเงาของจีน รัสเซีย และอินเดียที่พร้อมสกัด ตะวันออกกลางอาจไม่ใช่สนามของอเมริกาอีกต่อไป แต่เป็นพื้นที่ที่รัสเซียกับจีนใช้พลังงานและการค้าเชื่อมโยง เอเชียใต้ อินเดียคุมเส้นทางที่สำคัญของมหาสมุทรอินเดียที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของการขนส่งโลก เอเชียตะวันออก จีนใช้กองเรือและอำนาจเศรษฐกิจสร้างแรงกดดันทั้งทะเลจีนใต้และไต้หวัน สิ่งเหล่านี้รวมกันทำให้โลกเริ่มเคลื่อนเข้าสู่สิ่งที่นักวิเคราะห์เรียกว่า ยุคหลายขั้วอำนาจ คำถามที่ต้องคิด แต่การรวมพลังของสามประเทศนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ จีนกับอินเดียมีปัญหาชายแดนที่ยังไม่จบ รัสเซียเองก็ถูกกดดันจากตะวันตกจนต้องดิ้นรน แล้วการจับมือกันจะมั่นคงจริงหรือเป็นเพียงการร่วมทางชั่วคราวเพื่อผลประโยชน์ นี่คือสิ่งที่โลกกำลังจับตา และทุกประเทศรวมทั้งไทยเอง ต้องเริ่มคิดว่าเราจะปรับตัวอย่างไรในสมการใหม่นี้ สรุป ตอนแรกนี้เราได้เห็นภาพรวมว่าทำไมจีน อินเดีย และรัสเซียจึงเริ่มเดินเข้าหากัน และผลการจับมือกันนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ธรรมดา แต่มันคือการวางรากฐานของระเบียบโลกใหม่ และในตอนต่อไปเราจะพาไปลึกกว่านี้ ว่าอาวุธ กองทัพ และสงครามตัวแทน คือเครื่องมือที่สามประเทศใช้เพื่อเสริมสร้างอำนาจ และส่งสัญญาณไปถึงมหาอำนาจตะวันตกอย่างไร
สงครามตัวแทน อาวุธ ทหาร และเงามืดของพันธมิตร คุณเคยสังเกตไหมครับว่าทุกครั้งที่เกิดความขัดแย้งใหญ่ในโลก มักไม่ใช่ประเทศมหาอำนาจที่เผชิญหน้ากันโดยตรง แต่จะมีสนามประลองอยู่ที่ประเทศอื่น เราเรียกสิ่งนี้ว่าสงครามตัวแทนหรือ proxy war และวันนี้จีน รัสเซีย และอินเดียกำลังถูกจับตามองว่าอาจใช้เกมเงาแบบเดียวกัน เพื่อขยายอิทธิพลและสร้างสมดุลกับตะวันตก อาวุธคือภาษาใหม่ของการทูต เมื่อก่อนการทูตหมายถึงการเจรจา สนธิสัญญาหรือการค้าขาย แต่ในศตวรรษนี้ อาวุธได้กลายเป็นภาษาที่ทรงพลังที่สุด รัสเซียใช้อาวุธเป็นสินค้าหลัก ส่งออกไปยังตะวันออกกลาง แอฟริกา และเอเชีย เช่น เครื่องบินรบซูคอย ระบบป้องกันอากาศยาน S-400 ที่หลายประเทศอยากได้ จีนไม่เพียงแต่ผลิตอาวุธให้ตัวเอง แต่ยังส่งออกโดรน ขีปนาวุธ และเทคโนโลยีไซเบอร์ไปยังประเทศพันธมิตร อินเดียแม้จะยังพึ่งพาการนำเข้า แต่กำลังเร่งสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตัวเอง เพื่อเป็นผู้เล่นใหม่ในตลาดโลก ลองคิดดูสิครับ ทุกครั้งที่ประเทศเล็กๆ ซื้ออาวุธจากใคร นั่นไม่ใช่แค่การซื้อของ แต่มันคือการเลือกข้างทางการเมืองโดยปริยาย การฝึกซ้อมและกองทัพร่วม อาวุธเพียงอย่างเดียวอาจยังไม่พอ สามมหาอำนาจนี้ยังใช้การซ้อมรบร่วมเพื่อส่งสัญญาณ จีนกับรัสเซียซ้อมรบในทะเลญี่ปุ่น เพื่อแสดงอำนาจ ตรงหน้าประตูบ้านพันธมิตรสหรัฐ อินเดียเข้าร่วมในบางครั้ง เพื่อแสดงความพร้อม แม้จะยังมีระแวงกับจีน แต่ก็รู้ว่าการเล่นเกมร่วมจะสร้างอำนาจต่อรองมหาศาล ทุกครั้งที่มีภาพเรือรบ เครื่องบินหรือทหารหลายหมื่นนายจากต่างประเทศฝึกด้วยกัน มันคือข้อความทางการเมืองที่ดังยิ่งกว่าคำพูดใด ๆ สนามประลองของสงครามตัวแทน คำถามคือสนามเหล่านี้อยู่ที่ไหน คำตอบคือ พื้นที่เปราะบางของโลกครับ ตะวันออกกลางที่รัสเซียและจีนใช้เป็นเวทีต่อกรกับอเมริกา ผ่านซีเรีย อิหร่าน และการค้าอาวุธ แอฟริกา ที่จีนลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน และรัสเซียส่งทหารรับจ้างแวกเนอร์เข้าไปสร้างอิทธิพล เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่กำลังเป็นพื้นที่ใหม่ของการแข่งขัน เพราะมีทั้งทรัพยากร เส้นทางการค้าและทะเลจีนใต้ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ลองหลับตาจินตนาการนะครับ เวลาที่ประเทศเล็กๆ ต้องเลือกว่าจะซื้อเรือดำน้ำจากจีน เครื่องบินรบจากรัสเซีย หรือระบบป้องกันอากาศยานจากอินเดีย มันไม่ใช่การซื้อของธรรมดา แต่มันคือการเลือกอนาคตกันแบบไหนนั่นเอง ผลสะเทือนต่อโลก สิ่งที่ตามมาคือโลกเริ่มแบ่งออกเป็นโซนอาวุธ ประเทศที่ใช้อาวุธตะวันตกจะต้องพึ่งพาการฝึก และอะไหล่จากสหรัฐและยุโรป ประเทศที่ใช้อาวุธตะวันออกจะมีสัมพันธ์ลึกกับจีนและรัสเซีย นั่นหมายความว่าความมั่นคงของประเทศเล็กๆ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเองเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นผู้ขายอาวุธให้เรา คำถามที่ต้องคิด เมื่อโลกกำลังกลายเป็นสนามรบของสงครามตัวแทน คำถามสำคัญก็คือ ประเทศเล็กๆ จะปกป้องอธิปไตยของตัวเองได้แค่ไหน การเลือกซื้ออาวุธจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จะทำให้เราตกเป็นเบี้ยหมาก หรือพันธมิตรกันแน่ และสุดท้าย เมื่อมหาอำนาจเล่นเกมใหญ่ เราจะมีที่ยืนตรงไหน บทสรุปตอนนี้เราได้เห็นแล้วว่า อาวุธ กองทัพ และสงครามตัวแทน ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือทางการเมือง แต่เป็นเครื่องมือทางการเมืองที่กำหนดอนาคตของประเทศเล็กๆ ทั่วโลก และในตอนที่ 3 เราจะขยับเข้าสู่จุดร้อนแรงที่สุดในเอเชีย นั่นคือไต้หวัน ศูนย์กลางของเกมมหาอำนาจ ที่จะอาจเป็นตัวจุดประกายให้เกิดสงครามใหญ่ในศตวรรษนี้
ไต้หวัน ศูนย์กลางภูมิรัฐศาสตร์ รอดหรือร่วงหากไร้พันธมิตร คุณคิดไหมครับว่าทำไมเกาะเล็กๆอย่างไต้หวัน ถึงกลายเป็นประเด็นที่โลกทั้งใบต้องหันมามอง เหตุผลไม่ใช่แค่เพราะภูมิศาสตร์ที่ตั้งอยู่ตรงกลางเอเชียตะวันออกเท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะความหมายทางยุทธศาสตร์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังมัน เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองเท่านั้น มันคือการวัดกำลังและอำนาจระหว่างมหาอำนาจสองขั้วให้ดูชัดเลยครับ เอ๋ เกาะเล็กที่เปลี่ยนสมการโลก ไต้หวันถูกมองว่าเป็นประตูยุทธศาสตร์ของเอเชียแปซิฟิก ใครที่คุมเกาะแห่งนี้ได้ จะสามารถควบคุมเส้นทางเดินเรือ เส้นทางพลังงาน และเส้นทางการค้าที่เป็นเส้นเลือดหลักของเศรษฐกิจโลก จีนมองว่าไต้หวันคือส่วนหนึ่งของแผ่นดินแม่ และการรวมชาติจึงไม่ใช่แค่เรื่องศักดิ์ศรี แต่คือภารกิจทางประวัติศาสตร์ ในขณะที่สหรัฐและญี่ปุ่นกลับมองว่าหากปล่อยให้จีนครองไต้หวัน โลกจะเสียสมดุลทางยุทธศาสตร์ทันที อำนาจที่มองไม่เห็น ชิปเซมิคอนดักเตอร์ นอกจากภูมิศาสตร์นี้แล้ว ไต้หวันยังเป็นโรงงานสมองโลก เพราะเป็นผู้ผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่ที่สุดในโลก โดยเฉพาะบริษัท TSMC ที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้ากว่าประเทศใด ลองคิดดูสิครับ โทรศัพท์ รถยนต์ คอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่อาวุธทันสมัย ล้วนต้องใช้ชิปเหล่านี้ ถ้าไต้หวันล่ม โลกทั้งใบจะสั่นสะเทือน นี่คือเหตุผลที่สหรัฐและญี่ปุ่น และชาติพันธมิตรไม่ยอมให้ไต้หวันตกไปอยู่ในมือจีนง่ายๆเลยครับ หากไร้พันธมิตร ไต้หวันจะยืนได้จริงหรือ แม้ไต้หวันจะพัฒนากองทัพของตัวเอง แต่เมื่อเทียบกับจีนที่มีกองกำลังทหารมหาศาล ทั้งเรือดำน้ำ เครื่องบินรบ และขีปนาวุธนับพันลูก มันชัดเจนว่าไต้หวันสู้เพียงลำพังไม่ได้ การฝึกซ้อมทางทหารของจีนที่โอยล้อมไต้หวันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เปรียบเสมือนการเตือนว่า ถ้าขาดการสนับสนุนจากพันธมิตร วันหนึ่งเกาะนี้อาจหายไปจากแผนที่ พันธมิตรที่ขาดไม่ได้ สหรัฐและญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกาจัดหาอาวุธให้ไต้หวัน ทั้งระบบป้องกันอากาศยาน ขีปนาวุธ และการฝึกฝนกองทัพ ญี่ปุ่นเองก็เพิ่มบทบาท โดยขยายกองทัพใกล้หมู่เกาะที่ติดกับไต้หวัน เพราะรู้ดีว่าหากไต้หวันล่ม ญี่ปุ่นก็จะเผชิญภัยโดยตรง ดังนั้นการอยู่รอดของไต้หวัน จึงไม่ใช่เรื่องของเกาะเล็กๆแห่งนี้เพียงเท่านั้น แต่มันคือเส้นชีวิตของพันธมิตรตะวันตกในเอเชีย ผลสะเทือนหากไต้หวันร่วง ลองนึกภาพนะครับ ว่าถ้าไต้หวันล้ม จีนจะควบคุมทะเลจีนใต้ ทะเลจีนตะวันออกได้แทบทั้งหมด ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้จะถูกบีบให้อยู่ในเงื้อมือจีน สหรัฐจะเสียจุดยุทธศาสตร์หลักในเอเชียตะวันออก และที่สำคัญที่สุดคือ โลกจะเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจจากการขาดแคลนชิป ซึ่งอาจรุนแรงกว่าการขาดน้ำมันในศตวรรษที่แล้ว
คำถามที่ต้องคิด เมื่อมองจากมุมนี้ คุณคิดว่าไต้หวันควรพึ่งพาพันธมิตรต่อไป หรือว่าควรพยายามหาทางยืนด้วยตัวเอง การที่สหรัฐและญี่ปุ่นทุ่มสนับสนุน จะเป็นการป้องปรามสงคราม หรือกลับทำให้ความขัดแย้งรุนแรงขึ้น และสุดท้าย ถ้าจุดไฟสงครามที่ไต้หวันปะทุขึ้นแล้ว โลกทั้งใบพร้อมรับผลลัพธ์นั้นหรือยัง สรุปนะครับ ตอนนี้เราได้เห็นแล้วว่าไต้หวันไม่ใช่แค่เกาะเล็กๆ แต่เป็นหัวใจแห่งภูมิรัฐศาสตร์โลก ความอยู่รอดของมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกำลังตนเองเท่านั้น แต่ผูกพันอย่างแน่นแฟ้นกับพันธมิตรอย่างสหรัฐและญี่ปุ่น และในตอนต่อไปเราจะพาไปดูว่าทำไมสหรัฐและญี่ปุ่น จึงต้องเข้ามามีบทบาทอย่างจริงจังในสมรภูมินี้ และพวกเขากำลังวาดเส้นแดงอะไรไว้ในเอเชียตะวันออกล่ะครับ
ญี่ปุ่นสหรัฐ คู่หูขีดเส้นแดงในเอเชียตะวันออก คุณเคยได้ยินคำว่าเส้นแดงนะครับ ในโลกการเมืองระหว่างประเทศมันหมายถึงจุดที่ถ้าใครก้าวข้ามไปจะต้องเจอกับการตอบโต้ทันที และในเอเชียตะวันออก ผู้ที่กำลังวาดเส้นแดงชัดที่สุดก็คือสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น ถ้าเราย้อนกลับไปหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นถูกจำกัดไม่ให้มีกองทัพรุก เพียงแต่กองกำลังป้องกันตนเองเท่านั้น แต่เวลาผ่านไปกว่า 70 ปี ญี่ปุ่นกลับกลายเป็นชาติที่มีเทคโนโลยีและเศรษฐกิจแข็งแกร่ง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ญี่ปุ่นได้เพิ่มงบกลาโหมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์หลังสงครามโลก พัฒนาเรือบรรทุกเครื่องบิน จัดหาเครื่องบินรบ F-35 รุ่นใหม่ เสริมระบบขีปนาวุธเพื่อรับมือกับจีนและเกาหลีเหนือ นี่ไม่ใช่ญี่ปุ่นที่อ่อนแออีกต่อไป แต่มันคือญี่ปุ่นที่พร้อมจะเป็นเสาหลักของความมั่นคงในเอเชีย สหรัฐอเมริกาเอง มองเห็นชัดว่าเอเชียคือสมรภูมิแห่งศตวรรษที่ 21 ด้วยนโยบาย Pivot to Asia และ Indo-Pacific Strategy สหรัฐส่งทั้งกองเรือที่ 7 เข้ามาตรึงกำลังในแปซิฟิก และเพิ่มความร่วมมือด้านความมั่นคงกับพันธมิตรในภูมิภาค สำหรับสหรัฐ ญี่ปุ่นคือป้อมปราการด้านหน้าที่จะคานอำนาจจีน หากจีนก้าวข้ามเส้นแดงไต้หวันหรือทะเลจีนใต้ และมันยิ่ง และความร่วมมือที่ลึกซึ้งกว่าที่คิด หลายคนอาจมองว่าญี่ปุ่นเพียงพึ่งพาสหรัฐ แต่ความจริงคือทั้งสองฝ่ายต่างเกื้อหนุนกัน สหรัฐได้ฐานทัพที่มั่นคงบนแผ่นดินญี่ปุ่นทำให้สามารถเข้าถึงทะเลจีนตะวันออกได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง ญี่ปุ่นได้รับการคุ้มครองจากอาวุธนิวเคลียร์และกองทัพสหรัฐทำให้มั่นใจว่าจะไม่ถูกโดดเดี่ยว และยิ่งกว่านั้น การซ้อมรบร่วมครั้งแล้วครั้งเล่า คือสัญญาณว่าพวกเขาพร้อมรับมือทุกเคลื่อนไหวของจีนและเกาหลีเหนือ เส้นแดงที่ถูกขีดไว้ เส้นแดงที่สหรัฐและญี่ปุ่นวาดไว้ในภูมิภาคมีอยู่3จุดสำคัญ 1. ไต้หวัน หากจีนรุกรานจะถูกตีความว่าเป็นการท้าทายเสถียรภาพทางภูมิภาค 2. หมู่เกาะเซนกากุหรือเตี้ยวหยู พื้นที่พิพาทระหว่างจีนกับญี่ปุ่น ซึ่งสหรัฐย้ำว่าจะปกป้องญี่ปุ่น 3. เส้นทางเดินเรือในทะเลจีนใต้ หากถูกจีนควบคุมจะกระทบเศรษฐกิจโลกโดยตรง นั่นหมายความว่าการข้ามเส้นแดงเหล่านี้อาจนำไปสู่การเผชิญหน้าระหว่างมหาอำนาจโดยตรง ผลกระทบที่ไกลกว่าที่คิด การที่ญี่ปุ่นยอมทิ้งภาพลักษณ์ประเทศสันติ และเดินเข้าสู่บทบาทผู้พิทักษ์ภูมิภาค ไม่ได้กระทบแค่จีน แต่ยังส่งผลไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งไทยด้วย เพราะเมื่อญี่ปุ่นและสหรัฐยืนข้างเดียวกัน มันบังคับให้ประเทศเล็กๆในภูมิภาคต้องตัดสินใจว่าจะอยู่ใกล้ขั้วไหนมากกว่ากัน คำถามที่ต้องคิดครับ คุณคิดอย่างไรครับ ญี่ปุ่นกำลังกลับมาเป็นมหาอำนาจทางทหารจริงๆ หรือเพียงปกป้องผลประโยชน์ตัวเอง การที่สหรัฐและญี่ปุ่นขีดเส้นแดงไว้จะช่วยป้องกันสงคราม หรือกลับกลายเป็นการเร่งให้เกิดสงครามเร็วยิ่งขึ้น และที่สำคัญที่สุด ประเทศเล็กๆในภูมิภาคอย่างไทย จะรักษาสมดุลท่ามกลางเส้นแดงเหล่านี้ได้อย่างไรครับ ในตอนนี้เราได้เห็นแล้วว่าญี่ปุ่นและสหรัฐไม่ได้เป็นเพียงพันธมิตร แต่คือคู่หูที่กำลังวางหมากใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออก พวกเขาคือผู้ที่วาดเส้นแดงซึ่งใครก็ตามที่ก้าวข้าม อาจจุดชนวนให้เกิดไฟสงคราม และในตอนต่อไปเราจะหันกลับมามองบ้านของเรา ประเทศไทยที่กำลังยืนอยู่ในวงล้อมของมหาอำนาจทั้งหลาย คำถามคือไทยจะกลายเป็นผู้เล่นที่ถูกบีบ หรือผู้เล่นที่มีทางเลือก
ไทยในวงล้อมยักษ์ใหญ่ โอกาสและกับดัก คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ประเทศไทยเหมือนถูกวางไว้ตรงทางแยกของโลก ทุกย่างก้าวที่เราจะเดินไม่ได้ตัดสินแค่อนาคตของเรา แต่ยังสะท้อนทิศทางของทั้งภูมิภาค ทำไมไทยถึงอยู่ในตำแหน่งพิเศษ ถ้ามองบนแผนที่จะเห็นว่าไทยคือหัวใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีทางเชื่อมระหว่างแผ่นดินใหญ่จีนอินเดีย และมีเส้นทางทะเลอ่าวไทยและอันดามันที่เป็นจุดยุทธศาสตร์การค้าโลก และที่สำคัญที่สุด ไทยไม่ได้เป็นศัตรูกับใคร แต่กลับถูกจับตามองจากทุกมหาอำนาจ นี่คือเหตุผลที่ไทยไม่อาจหลีกหนีแรงดึงดูดจากจีน สหรัฐ รัสเซีย และอินเดียได้เลย จีนคือพี่ใหญ่ที่อยู่ใกล้ จีนคือคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทย การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเช่นรถไฟความเร็วสูง และการท่องเที่ยวที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจล้วนผูกพันกับจีนโดยตรง แต่ในขณะเดียวกันจีนก็กำลังขยายอำนาจในทะเลจีนใต้ ซึ่งทับซ้อนกับผลประโยชน์ของอาเซียนทำให้ไทยต้องระวังไม่ให้เข้าใกล้จนเกินไป สหรัฐเป็นพันธมิตรเก่าแก่มายาวนาน ทั้งการซ้อมรบโคบราโกที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค และความร่วมมือด้านความมั่นคง แต่แรงกดดันจากสหรัฐมักมาพร้อมเงื่อนไขทางการเมืองและสิทธิมนุษยชน ซึ่งอาจทำให้ไทยรู้สึกว่านี่ไม่ใช่พันธมิตรที่ให้อิสระอย่างแท้จริง รัสเซียเป็นมิตรใหม่ที่น่าจับตา แม้ไทยจะยังไม่มีความสัมพันธ์ทางการทหารลึกซึ้งกับรัสเซีย แต่การค้า พลังงานและการท่องเที่ยวกำลังสร้างสะพานเชื่อมใหม่ รัสเซียเองก็พยายามแทรกซึมเข้ามาในอาเซียนเพื่อหาพื้นที่ลดแรงกดดันจากตะวันตก ไทยจึงอาจถูกมองว่าเป็นประตูเชื่อมสำคัญ อินเดียเป็นเพื่อนบ้านที่อยากใกล้ชิด อินเดียเริ่มสร้างสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับไทยผ่านโครงการ Act East และการเชื่อมโยงทางทะเลในมหาสมุทรอินเดีย อินเดียมองไทยว่าเป็นสะพานไปสู่อาเซียน เช่นเดียวกับที่ไทยมองอินเดียว่าเป็นตลาดใหม่ และกำลังทหารที่โตวันโตคืน ไทยอยู่ตรงกลางสมการ ลองจินตนาการครับ ถ้าไทยเอ็นเอียงไปหาจีนมากเกินไป เราอาจถูกสหรัฐกดดัน ถ้าไทยใกล้ชิดสหรัฐมากเกินไป จีนอาจหันหลังให้เรา ถ้าไทยเงียบเกินไป เราอาจถูกมองว่าไร้บทบาท นี่แหละครับคือกับดักของการเป็นประเทศกลาง โอกาสที่ซ่อนอยู่ แต่อีกมุมหนึ่งการอยู่ตรงกลางก็เปิดโอกาสมหาศาลให้ไทย ไทยสามารถเป็นศูนย์กลางเจรจาของภูมิภาค ไทยสามารถดึงการลงทุนจากทั้งตะวันออกและตะวันตก และที่สำคัญที่สุด ไทยสามารถใช้ความสมดุลเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือของใคร คำถามที่ต้องคิด คุณคิดว่าไทยควรเลือกเส้นทางไหนครับ จะเลือกเข้าข้างมหาอำนาจเพื่อได้การคุ้มครอง หรือจะเลือกเดินสายกลางเพื่อรักษาอิสระ หรือสุดท้ายไทยควรสร้างพลังของตัวเองเพื่อไม่ต้องเป็นเงาของใครเลย สรุป ตอนนี้เราได้เห็นว่าไทยอยู่ในตำแหน่งที่เปราะบางและทรงพลังที่สุดในเอเชีย ทุกการตัดสินใจของเราไม่เพียงส่งผลต่อคนไทย แต่ยังอาจกำหนดทิศทางของทั้งอาเซียนเลยก็ว่าได้ และในตอนต่อไปเราจะเจาะลึกว่าการสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยจะเป็นคำตอบที่ทำให้ไทยไม่ต้องตกเป็นเพียงผู้ถูกเลือก แต่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้เลือกเส้นทางของตัวเองได้
สร้างชาติด้วยอุตสาหกรรมป้องกันประเทศทางรอดไทย คุณเคยตั้งคำถามไหมครับว่าถ้าวันหนึ่ง มหาอำนาจหยุดขายอาวุธให้เรา ไทยจะทำอย่างไร นี่ไม่ใช่แค่คำถามสมมุติ แต่มันคือความจริงที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เพราะโลกปัจจุบันเต็มไปด้วยการกดดันทางการเมือง เศรษฐกิจ และสงครามตัวแทน ทำไมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศจึงสำคัญ ลองนึกภาพง่ายๆนะครับ หากเราต้องพึ่งพาอาวุธจากต่างประเทศตลอดเวลา ทุกครั้งที่มีวิกฤต เราจะถูกบังคับให้เลือกข้างโดยอัตโนมัติ ถ้าซื้อจากสหรัฐ เราต้องเดินตามเงื่อนไขทางการเมืองของเขา ถ้าพึ่งจีนหรือรัสเซียก็อาจถูกมองว่าเอ็นเอียงไปอีกขั้วหนึ่ง นั่นหมายความว่าอาวุธไม่ใช่แค่เรื่องของความมั่นคง แต่คืออำนาจต่อรองทางการทูต ถ้าไทยไม่มีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เราก็เหมือนบ้านที่ไม่มีรั้ว ต้องอาศัยรั้วของคนอื่นตลอดเวลา บทเรียนจากประเทศที่ก้าวหน้า มีหลายประเทศที่เคยอยู่ในจุดเดียวกับเรา แต่พวกเขาเลือกที่จะสร้างพลังด้วยตัวเอง เกาหลีใต้จากประเทศที่เคยยากจนหลังสงครามเกาหลี วันนี้สามารถผลิตเรือดำน้ำ เครื่องบินรบ และแม้กระทั่งจรวดอวกาศ ตุรกีจากผู้ซื้ออาวุธ กลายเป็นผู้ผลิตโดรนไบรักทาที่กลายเป็นที่จับตามองทั่วโลก อิสราเอล ประเทศเล็ก แต่สามารถสร้างระบบไอออนโดมที่ปกป้องบ้านเมืองจากภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะพวกเขาเชื่อว่าถ้าไม่มีใครปกป้องเรา เราต้องปกป้องตัวเอง ศักยภาพของไทย หลายคนอาจจะคิดว่าไทยมีทางทำไม่ได้ แต่ความจริงไทยมีพื้นฐานอยู่แล้ว เรามีอุตสาหกรรมยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ที่ติดอันดับโลก เรามีบุคลากรด้านวิศวกรรมที่ได้รับการยอมรับ เรามีจุดยุทธศาสตร์ที่ทำให้ประเทศต่างๆ พร้อมลงทุน สิ่งที่ไทยขาดไม่ใช่ความสามารถ แต่คือวิสัยทัศน์และความกล้าที่จะลงทุน ก้าวแรกที่ควรเริ่ม ไทยไม่จำเป็นต้องกระโดดไปสร้างเครื่องบินรบในวันพรุ่งนี้ แต่เราสามารถเริ่มจากสิ่งที่เป็นไปได้ เช่น การผลิตโดรนทหารที่ใช้ในการลาดตระเวน การพัฒนาเรือรบขนาดเล็กสำหรับป้องกันชายฝั่ง การสร้างระบบเรดาร์และไซเบอร์ที่ช่วยเพิ่มความสามารถการป้องกัน เมื่อเราค่อยๆสะสมประสบการณ์เราก็จะก้าวไปสู่การผลิตที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น ทางรอดในอนาคต ลองจินตนาการนะครับว่าถ้าวันหนึ่งไทยสามารถประกาศว่าเราไม่ใช่เพียงผู้ซื้อ แต่เราเป็นผู้ผลิตอาวุธของตัวเองได้ นั่นหมายถึงความมั่นใจของกองทัพไทย นั่นหมายถึงโอกาสทางเศรษฐกิจ เพราะเราสามารถส่งออกไปยังอาเซียนได้ และนั่นหมายถึงเกราะป้องกันทางการเมือง เพราะเราจะไม่ถูกบังคับให้เลือกข้างอย่างไม่เต็มใจ นี่คือทางรอดในศตวรรษที่มหาอำนาจกำลังดึงเชือกคนละด้าน คำถามที่ต้องคิด คุณคิดว่าไทยพร้อมหรือยังครับ เราจะยอมเป็นผู้ซื้อไปอีก 50 ปี หรือจะเริ่มสร้างด้วยมือของเราเอง เราจะยอมเป็นเบี้ยหมากในกระดานของมหาอำนาจ หรือจะกลายเป็นผู้เล่นที่มีพลังต่อรอง และสุดท้าย ถ้าความมั่นคงคือรากฐานของประเทศ ไทยควรเริ่มปลูกต้นไม้ต้นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าไม่ใช่ตอนนี้ ในตอนสุดท้ายเราจะพาคุณไปสำรวจว่าไทยจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านความมั่นคงของอาเซียนได้จริงหรือไม่ และเราจะเดินเกมอย่างไรในภูมิภาคที่เต็มไปด้วยยักษ์ใหญ่
อนาคตอาเซียน ไทยก้าวสู่ผู้นำด้านความมั่นคง คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ประเทศไทยที่เราอยู่กันทุกวันนี้ จะมีโอกาสกลายเป็นผู้นำความมั่นคงแห่งอาเซียนได้จริงหรือไม่ เพราะในภูมิภาคที่เต็มไปด้วยยักษ์ใหญ่ ทุกประเทศต่างแข่งขันกันเพื่อหาตำแหน่งที่มั่นคง แต่ใครกันที่จะก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลาง คิดตามผมให้ดีนะฮะ ปัจจุบันอาเซียนไม่ได้เป็นเพียงภูมิภาคเล็กๆอีกต่อไป แต่คือสนามประลองของมหาอำนาจโลก จีนต้องการครองทะเลจีนใต้ สหรัฐต้องการรักษาเส้นทางการค้าและพันธมิตร รัสเซียและอินเดียก็พยายามเข้ามามีบทบาท ในสมรภูมิแบบนี้ อาเซียนต้องมีประเทศใดประเทศหนึ่ง ก้าวขึ้นมาเป็นแกนกลางทางความมั่นคง เพื่อรักษาสมดุล และไทยคือหนึ่งในตัวเต็งที่ถูกจับตามอง จุดแข็งของไทย ไทยมีจุดแข็งที่หลายประเทศในภูมิภาคไม่มี 1. ตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ อยู่ตรงกลางคาบสมุทรอินโดจีน เชื่อมโยงทั้งทางบกและทางทะเล 2. พันธมิตรหลากหลาย ไทยมีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับสหรัฐ จีน รัสเซีย อินเดีย และประเทศอาเซียน 3. ศักยภาพเศรษฐกิจ แม้ไม่ใช่ประเทศที่ใหญ่ที่สุด แต่ไทยมีโครงสร้างพื้นฐานและอุตสาหกรรมที่แข็งแรงพอที่จะต่อยอด สิ่งเหล่านี้ทำให้ไทยมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาเป็นสะพานเชื่อม และผู้คุมสมดุลของภูมิภาค เงื่อนไขที่ต้องก้าวข้าม แต่เส้นทางนี้ไม่ได้ง่ายครับ เพราะไทยยังมีความท้าทายสำคัญ ความไม่แน่นอนทางการเมืองภายในที่ทำให้ต่างชาติลังเลจะพึ่งพาไทย การขาดแคลนวิสัยทัศน์ระยะยาวด้านความมั่นคงทำให้เรามักตอบสนองมากกว่าลงมือวางเกม และการพึ่งพามหาอำนาจมากเกินไป ซึ่งอาจทำให้ไทยดูเหมือนไร้อิสระ ถ้าไทยไม่ก้าวข้ามจุดอ่อนเหล่านี้ โอกาสที่จะเป็นผู้นำความมั่นคงอาเซียนก็อาจเลือนหายไป ไทยในบทบาทผู้นำ ลองจินตนาการครับ ถ้าไทยตัดสินใจลงทุนอย่างจริงจังในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ อย่างที่เราเล่ากันในตอนที่แล้ว และเดินหน้าเป็นศูนย์กลางด้านการทหารของภูมิภาค ไทยสามารถจัดตั้งศูนย์ซ้อมรบอาเซียนได้ ที่ดึงดูดทั้งพันธมิตรตะวันออกและตะวันตก ไทยสามารถเป็นผู้ผลิตและผู้ส่งออกอาวุธให้แก่ประเทศเพื่อนบ้านได้ ไทยสามารถใช้บทบาททางการทูตนำการเจรจาระหว่างมหาอำนาจ เพื่อป้องกันไม่ให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลายเป็นสนามรบ ทั้งหมดนี้จะทำให้ไทยไม่ใช่เพียงผู้ตาม แต่เป็นผู้นำที่ทั้งอาเซียนและโลกต้องจับตามอง ผลสะเทือนต่ออาเซียน หากไทยทำได้จริง ผลที่จะตามมาคือ อาเซียนจะมีจุดศูนย์กลางด้านความมั่นคงที่ชัดเจน ประเทศเพื่อนบ้านเช่นกัมพูชา ลาว หรือเมียนมา จะหันมาพึ่งไทยมากขึ้น มหาอำนาจเองก็จะมองไทยในฐานะผู้กำหนดเกมมากกว่าผู้ถูกกำหนด นี่คือโอกาสที่จะยกระดับไทยจากประเทศขนาดกลางไปสู่ผู้นำภูมิภาคอย่างแท้จริง คำถามที่ต้องคิด แต่คำถามคือ ไทยพร้อมหรือยังครับ เรามีความกล้าพอที่จะสร้างเส้นทางของตัวเองหรือยัง เราจะยอมเป็นแค่เวทีให้มหาอำนาจแข่งขันกัน หรือจะเป็นผู้กำกับเวทีที่ควบคุมทิศทาง และที่สำคัญที่สุด คนไทยเองพร้อมจะเชื่อมั่นในพลังของชาติหรือยัง สรุปท้าย ในตอนสุดท้ายนี้ เราได้เห็นว่าไทยมีทั้งโอกาสและความท้าทายที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านความมั่นคงของอาเซียน เส้นทางนี้ไม่ได้ง่าย แต่ถ้าไทยสามารถสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตัวเองได้ มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน และรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจได้จริง ไทยจะไม่ใช่เพียงผู้ตามอีกต่อไป แต่จะเป็นผู้นำที่ทั้งอาเซียนและโลกต้องจับตามอง